ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเรียบร้อย
ได้แล้วได้แล้ว
<coughs> ของก็ตามเซตนี้ทุกคน ก็ ดีหรือไม่ดีก็ประมาณกันเอง
มันได้
แต่ผมเอาคลิปมาหน่อย
แต่ถ้ามันแบบ
ฟอเรติโนฟอเรติโนลำ
ได้ละ
เรือฟอเรติโนฟอเรติโน
เดี๋ยวต้องให้เจ๊เล่นก่อนเพราะว่าเจ๊ทำเป็นไงสมัยเมื่อก่อนเจ๊เล่นเป็นร้อยๆรอบอะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเปิดเฟิร์สกูเฟิร์สไอ้เหี้ยฟิกเกอร์ สัตว์เอ้ยเสียฟิกเกอร์โยก
สมัย ได้ละ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ตอนนี้กูเครียดเลย
ตายแล้ว
มึงไปแจกเพื่ออะไร
ไปกันกัน
กูก็ไม่เข้าใจ
โดย วันนี้ต้องเจอ
อ้าวใครจะอาบน้ำ
ไปเอวน้ำชา
ไม่ เดี๋ยวเอาของเล่นเกมก่อน
เอ้ยเพื่อนมีคนกับตัน
ไปน้ำชาไป
รวมรวมรวมกันเร็วๆเลยรวมกันรวมรวมไม่เอาของเล่นเกมช่วย
ไปลูกไปไม่ไปเอา ภูมิ
ช่วยช่วย
ว่ายังไง
ขอแอดคลิปให้นึง
มึงไม่ต้องมาอัดคลิปอ่ะ กูบอกแล้วนะก่อนมึงจะเล่นมึงทำอะไรมึงทำอะไรให้เสร็จก่อน
ไปลูกไปเร็วรีบไป
รีบไปนอนดู
ฮะ เดี๋ยวต้องกดเน็ต
แม่งชอบมายุ่งตลอดเลยวะไม่เข้าใจ
ไปเร็ว
แม่ไม่เอาให้อาบน้ำก่อน
โอ้ยค้างไอ้เสือเลย
ไม่หนูอาบเร็วไป
มันไล่ตัวเองได้นะคะ
ค้างอ่ะฮัลโหลโบ
เอ อเมื่อกี้ได้เป็นร้อยๆรอบ
ค้าง เออสวย ทำดีทำดีทำดี สิบอายุยกซ้ายยกขวา
ถ้าเจ๊แพ้จะหมากัดนะ โอ้แพ้ วิ
เฮ้ยอันนี้เปล่าวะ
แพ้เหรอปากดีเหรอ
อาการไม่ไหวอันนี้ดู ดักกี้ปะ กู อาทิตย์แหละใครรู้ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยยงกุ้มดียงกุ้มดี แต่ยังไม่คิดว่าช่วยเพื่อนเหรอ เรากูเปิดเดียวก็ไม่ได้แล้วเว้ย ซับปอบทีนี้ อะไรเนี่ยเอ้ยช่วยเพื่อนตั้งเยอะ
อาภูมิทำอะไรอ่ะ หนูเล่นเกมอยู่ด้วยอย่ามากวนหนูใช่ไหมโอ
ช่วยเพื่อนตั้งเยอะ
อาภูมิมันก็มากวนหนูทุกวันแม่เหรอแม่ถ้าเอาอ่านมาเสร็จแล้วขอดูนะ
ไปรีบ
ไป โย โยปั่นหูเร็วๆ
แต่สักวันผมจะเอาของเล่นพวกนั้นไปทิ้งอะ
เดี๋ยวแม่ให้เล่นช้า
ไม่ทำไม่ทำไม่ได้ทำ
มาเดี๋ยวมา ไปถึงโอทีปุ๊บใช่ไหมโอได้ไปอาบน้ำเลยอาบน้ำเข้าห้องเสร็จปุ๊บก็รีบไปดูในการ์ตูนในห้องยายเลยรู้ไหม
มึงนำจริงกับฟลอริจิโน่เนี่ย เฮ้ย
ไป
ใจดีแต่น้องแม่ทำอะไรกันแต่น้องอ่ะ
ไม่ได้
ก็หนูให้แม่ปั่นหู
ไม่คุยด้วยแล้ว
มาเร็วๆ
ไม่อยากเจอแม่แล้ว
มาเร็วๆอาบน้ำไป
น้ำเปิดไว้ แล้วใครมาเปิดอันนี้กินแล้วไม่นั่นเดี๋ยวกูจะเอาไปแจกเด็กนักเรียน
ไอ้ภูมิแน่เลย
มัดไปแล้วเอ้า
ไม่มีใครกินมันมัดอยู่
มัดไปแล้วอ่ะไม่ใช่มัดไปเจ้าผมโทษไปโน่นนี่เหรอโทษเถอะไอ้อ่านแล้วกู
มึงรีบไปไวนะ เดี๋ยวมึงก็อาบน้ำ
อ๋อ
มาเดียวมา
ข้าง1 ทุ่มอ่ะ
เออ ก่อนมันจะพับผ้าเสร็จกี่ทุ่ม
เจ๊มาหาแม่เร็ว
ไม่เคยเสียงเลยตอนนี้มัน
เจ๊มาหาแม่เร็ว
เนี่ยทุกคน
ประตูบ้านอะเปิดทิ้งไว้ไม่มีปิด ไปปิด ไปล็อกประตูบ้านเลย ประตูเปิดไว้เนี่ย
เจ๊ไปเร็ว
เนี่ยคุณทำอะไรกันเนี่ย
ประตูบ้านกูบอกหลายครั้งเข้ากันแล้วไม่ปิดกันอ่ะ ไอ้พลอยนี่เปิดไม่เคยปิดเลยมึงอ่ะ
นะ
ดูนี่ครับครัวผมใช่ ให้เด็ดดู อันนี้มึงเสียบเก็บอ่ะ ช่วยกระยกเลยวะ เกินไปมุ้ย เกินไปหนึ่งคิวเองเหรอ ไม่ได้อะ คนตัดในเอ็มอะไรในเอ็มกูตัดให้ครับเฟี้ยวเลยอะ ผมไม่เฟี้ยวเฟี้ยวไม่ล่ะเออเกิน บอกพี่นนท์ดิพี่นนท์ไม่บอกว่าของฟรีก็เดือนก็ของฟรีกันเนี่ยสกินอะ ไอ้โง่
อาภูนี่แกะกล่องคลิป ไม่ใช่ด้วย
แต่ผมเป็นบ้ากันไม่รู้นะ
เป็นบ้า เป็นบ้า เป็นบ้า
เดี๋ยวผมแทงโอ้ยตายครึ่งเกมไหมเอ้ย
เป็นบ้าเป็นบ้า เป็นบ้า เป็นบ้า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  พี่ภูเป็นมือ
ก็เป็นทีมเมื่อกี้ไม่อ่าน
มาลูกป่ะไปกันลูก โยถ้าช้าก็อดแล้วนะ2 ทุ่มแล้วคือเข้านอนแล้วนะ
เต้วเต้วเต้วเต้